คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะก็ดีใจนำ FC เนาะค่ะเลขเบิกทรัพย์ บ่เข้าไปเขาเลขลูกชายอีกแล้วพี่น้องเลขลูกชายเบิกทรัพย์เพิ่นเรียนอยู่ในอุดรเนาะค่ะ
ครับ
มือเพิ่นย้ายหอน
สองงวดแล้ว
มือเพิ่นย้ายหอนะมือแรกนั่นก็ งวดแรกนั่นก็คือหมายเลขห้อง107นี่ยังมีหลักฐานอยู่ ซื้อหมายเลขห้องในเด้อเพิ่นว่า107ย้ายห้องว่าซั่น
โอ้อัน
มันย้ายมือเลขออกพอดีนะ
ครับ
ก็เลยถือ17เนาะค่ะมื้อนั้นก็เลยมาตัวหนึงเพิ่นให้ตัดเฮาก็มาตัดเลนเองนี่แหละ
อืม
ก็เลยถือ17งวดที่ออก17งวดก่อนเนาะค่ะ
โอ้
บาดงวดนี้นะคะที่ว่า ย้ายห้องแล้วไปอยู่ห้องเบอร์209เด้อแม่เด้อว่าซั่น ไปอยู่ห้องสูง209เนาะค่ะ มันก็เลยมาออกนี่ตัวนี้ เพิ่นว่า209ปีนหัวเป็น206ว่าซั่น ลูกชายให้โชคสองงวดติดแล้วเนาะค่ะเนาะ
อ่า อื
มันก็มาเข้านี่เนาะ606แล้วก็มันออก90บ่เออ90มาออกสองตัวนี่
ม 90
นี่ มันมาออกสองตัวเนาะค่ะ คันก็บ่ออกสามตัว คันออกสามตัวเบิกทรัพย์สิได้หลายเป็นเบอร์ของลูกชาย ย้ายห้องแล้วมันสิออกอีกได้แม่ว่าซั่นเพิ่นได้ว่า
อ่า
ค่ะบาดนี้ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
FC ถูกหลายไหม
บาดนี้เมื่อกี้ไลฟ์สดไปไลฟ์สดไปมี FC คอมเมนต์มาเพิ่นเป็น อันชื่ออันนั้นเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
เบิกทรัพย์ก็อ่านบ่ออกซะแหมชื่อเพิ่นจักว่าชื่ออีหยังเพิ่นว่า ขอบคุณมากค่ะเบิกทรัพย์ถูกเลขลูกชายเบิกทรัพย์นั่นแหละว่าซั่นได้200,000จ้าว่าซั่น เพิ่น200,000นี่คือทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะได้90กับ06นะคะ ก็ ดีใจนำเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เลยว่าอันขอเพิ่นได้คอมเมนต์มาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆจ้าเลขลูกชายแม่นเป็นพิเศษ
ครับผม
บาดนี้เมื่อกี้โทรมาขอเงินว่าบ่มีเงินกินข้าวแม่ว่าซั่น ขอเงินแหน่เพิ่นว่า <laughs> โทรมาก็เลยว่าเอา เลขอันห้องบักหลาถูกอยู่เด้เลยว่า มันออกอัน690เลขห้องบักหลามัน209แม่ก็เลยกลับหัวให้ FC เป็น206บาดนี้เพิ่นได้ว่าแม่แม่ว่าซั่น แม่อันซื้อต่อได้เด้อว่าซั่นต่อตัวใดว่าซั่น เดี๋ยวเขียนให้ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันยังตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า ยังให้ระวัง29เด้อแม่เด้อเพิ่นว่า
อืม ตัวไหนนะเบิกทรัพย์
เพิ่นว่าให้ระวัง29เด้อแม่เพิ่นว่า
29กลับหัวได้เด้อ
จ้า เดี๋ยวสิเขียนว่าเลขลูกชายลูกชายเนาะ
26
สิขึ้นว่าเป็น โอ้ย วันนี้มันออกวันที่เท่าไหร่คะ มันสิเป็นวันที่ 1 นะจ้า เพิ่นว่าให้ไปซื้อ 29 แน่ว่าซั่น
อืม
ก็เลขของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นให้ตาม 29
ครับ
อาจสิเขียนว่าลูกชาย เพราะว่ามันบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์ สิเป็นวันที่ 1 เนาะ มิถุนาบ่เดือนหน้า
ใช่
เพิ่นก็ให้มาต่องวดหางเดียว 29 เด้อแม่ เลขของเฮาเด้อ 29 เพิ่นว่า
กลับหัวได้เบิกทรัพย์
29 26 นี่ล่ะ
อืม
เอาบ่หันไลฟ์สดบ่ได้กลับเด้ บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเบิกทรัพย์จะถาม เพราะว่าแกจะเป็นคนมีเซนส์ แกสิเห็นผี
อืม
อยู่ห้องเก่าน้อยใหญ่นี้ก็ดีแม่เห็นผีแม่ เห็นผีจั่งใด ผีเปรตยืนอยู่ทางหลังมายืนควักมือจั่งซี้ ควักเอาจั่งซี้แม่เพิ่นว่า
อืม
แม่ย้ายห้องให้หน่อยว่าซั่น ก็สิได้ย้ายนะ ก็เลยว่าไปแจ้งย้าย บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่ามีหมู่มาอยู่เป็นหมู่แล้ว แม่บ่ย้ายก็ได้ว่าซั่น เหลือโตนแม่ว่าเสียแต่ค่าห้องว่าซั่น
ครับ
ก็เลยบ่ย้าย ก็เลยแจ้งทางหอพักว่าบ่ย้ายเด้อจ้าว่าซั่น จ้า เพิ่นก็เลยว่าโทรบอกอย่างดีพู้นเด้ เว้ากันรู้เรื่องพู้นเด้ บัดฮอดมื้อมาว่าไล่ออก นอนเว็นอยู่ดีๆไล่ออกเลย ว่าเฮาย้ายว่าซั่น มันก็เลยเป็นความผิดพลาดเนาะ แม่ก็เลยว่าซื้อ 107 เด้อแม่เลขห้องว่าซั่น เลขห้องผีสิงนี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า ก็เลยตัดเล่นก็เลยได้ 17 บาดนี้ย้ายมาอีก เพิ่นว่า 209 เด้อแม่ว่าซั่น แต่ห้องนี้เพิ่นบ่เห็น เห็นผีบ่ลูกเลยว่า
อืม
บ่เห็นเด้แม่ว่าซั่น มาห้องนี้ไคแน่ ห้องเก่าเพิ่นสิเห็นผี ลางเทื่อก็เห็นผีเด็กน้อย ลาวจะเป็นคนมีเซนส์ค่ะ มื้อเพิ่นรถล้มตีลังกาอยู่หน้าศาลย่าสองนางนะ เพิ่นเห็นผู้ชายใส่ชุดขาวย่างตัดหน้ารถไป พอขี่มาง่าไม้มันหักลง ก็เลยตีลังกา ก็ถือว่าปู่ไปซอย ถ้าปู่บ่ไปซอยคือสิเจ็บหลาย เพิ่นจะเห็นผี ลูกชายเบิกทรัพย์นี่จะเห็นผี ไผบ่เชื่อก็ซ่าง ผู้บ่เคยเห็นเป็นโตจั่งใด เบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นผีก็เป็นโตคือคนนี่ล่ะ แต่มันบ่แม่นคนติ อยู่เห็นยืนอยู่หน้าห้อง พอเปิดประตูให้ บ่เห็นไผจักคนว่าซั่น
เพื่อนแกก็เห็นด้วย
เพื่อนแกก็เห็นค่ะ เพื่อนก็เห็นมานอนห้องด้วยก็เห็นเหมือนกัน เห็นเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เพิ่นสิเป็นคนมีเซนส์แหน่ งวดนี้เพิ่นว่า 29 26 เด้อแม่เด้อ 29 เบิกทรัพย์ก็เลยหันหัวไป 26 งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
สองงวดแล้ว
ดีใจนำเด้อ ได้สองงวดติดแล้ว อันนี้ เดี๋ยวเบิกทรัพย์สิถามว่าเพิ่นฝันหยังบ่เนาะ เดี๋ยวสิเอามาต้อน อันนี้เลขลูกชายงวดที่ 3 นะคะ ต่องวดไว้เลย สิบ่ได้ว่าเลขดังจั่งเอามาปล่อย เลขอั้นจั่งเอามาปล่อยเนาะค่ะเนาะ ให้ต่องวดไว้เลยเนาะค่ะ
โอเค แกโทรมาบอกเลยเหรอเบิกทรัพย์
เอาโทรมาหันโทรมาขอเงินพร้อมมันแล้ว
โอ
ขอเงินกินข้าวแห้น่เพิ่นว่าเนี่ยเอา
อ๋ อ
เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรเบิกทรัพย์ไว้นะคะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะ 0928618214 กลุ่มฟรี ไม่มีการขายเลข ไม่มีการวางเว็บ ไม่รับงานเว็บ ไม่ให้เช่ากลุ่มนะคะ ถ้าบ่แม่นเบิกทรัพย์แสดงว่ากลุ่มปลอมเนาะ กลุ่มจริงนี่จะวางเลขเบิกทรัพย์เท่านั้น จะเบิกทรัพย์จะคัดเลขที่แบบมั่นใจลงให้เท่านั้นเนาะค่ะ อาจารย์ดังเท่านั้นนะคะที่เขาคิดว่าคัดกรองแล้วเนาะค่ะ ชัดเจนเห็นบ่จ้าเนี่ย
ชัดเจนครับผม
ชัดอยู่เนาะเห็นชัดทุกกล้องอยู่เนาะ อันนี้
เลขลับลูกชายนะครับเลขลูกชาย
ลูกชายลูกชายลูกชายอีหยังมาแม่นกว่าแม่แหม่พี่น้อง
<laughs>
โอ้ยสนอก พอดีเพิ่นเปิดเทอมเนาะเพิ่นเปิดเทอมแม่ดวงเห็นบ่
อืม
เห็นแล้ว
พอดีเพิ่นเปิดเทอมก็ได้ค่าหนังสือหนังหานั่นล่ะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมพ่อแม่พี่น้องก็ใส่จ่ายเงินเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ให้โชคดี ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนให้รวยๆปังๆเนาะค่ะ ก็เบิกทรัพย์ติดตามลูกชายให้อีก เพราะว่า คันเพิ่นเห็นหยังแปลกๆหรือว่าเพิ่นฝันเพิ่นจะบอกแม่เนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็สิบ่บอก แต่ว่าพักนี้สิหมานนำเลขห้องเนาะค่ะ แล้วก็เบิกทรัพย์ก็คือได้ว่าเลขเลาสิแตกเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อก่อนนี่ก็ฝันเห็นลูกชาย ฝันเห็นลูกชายว่าย้ายห้องให้แน่ว่าซั่นโอ้ยซะมาปึกซะบ่ทุ่มเอาคักๆซะบ่ฟันธงไปเลย90เนาะ60เนาะ
อืม
ลืมเว้าสู่ฟังตั่ว
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าให้ย้ายห้องให้แน่แม่ว่าซั่นย้ายจั่งใดย้ายแล้วห้อง209หั่นเด้ว่าซั่น ลืมความฝันเจ้าของฝันอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนขับปล่อยเลขเลาไปนี่สิฝันเห็นเลาบ่ถ้าฝันเห็นลูกชายนี่ เดี๋ยวสิจอบเอาเลขลูกชายเป็นพิเศษ
เอา แล้วลูกชายบอกไหมว่า29นี่มาจากไหนเบิกทรัพย์
ก็เลขเบอร์ห้องนั่นเด้ มัน209มันออก09ยัง29แล้วว่ะ
โอ้แกบอกว่า
ตาม29ไว้แน่แล้วว่ะ
เอาเสียงอะไร
จังว่า
คือมาโทรมาขอเงินค่ากินข้าว ก็เลยบอกว่า เหลือ 29ซื้อ 29ให้หน่อย
ซื้อ29 ให้แน่ ก็เลยว่าเลขถูกแล้วลูกเลขห้องบักลานั่น209แม่ก็กลับหัวให้ FC 206เพิ่นก็เลยว่าอีหลีบ่แม่ขอเงินกินข้าวแหน่เพิ่นว่า
อืม
เบิกทรัพย์ก็ได้บ่หลายแม่ก็ได้บ่หลายดอกแต่ว่าการ งวดนี้ก็ บักหลาสิให้แม่ปล่อยตัวใดลูกเลขบักหลาว่าซั่นก็29ได้เลขห้องคือเก่าละแม่ว่าซั่นอันแนวเพิ่นบ่ทันฝันเนาะเดี๋ยวสิจอบเอาความฝันเพิ่นให้ดอกพี่น้องรู้สึกว่าเราสิฝันแม่นเราเป็นคนมีเซนส์นะ
ครับ ครับเอา แกชอบปู่เวทแกชอบปู่เวทเด้อ
แกจะเห็นผี แต่แกชอบปู่เวทแล้วแกก็เป่าสังน่ะดังตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่น้อยๆพู้นน่ะเราเป่าสังน่ะแม่
อืม
สังที่พราหมณ์เขาเป่าน่ะแม่ ขนาดเบิกทรัพย์ยังเป่าบ่ดังเนาะ ลูกชายผู้นี้เป่าดังเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็เรียนอยู่ในเมืองเนาะค่ะเบิกทรัพย์ก็ได้ส่งแต่ค่าห้องแล้วก็ค่ากินค่าอยากให้บ่ได้อยู่นำกันเนาะค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ได้ เลขห้องเพิ่นล่ะ16ปี16ก็ออกไปแล้ว16 17น่ะออกไปหมดแล้วนะคะ
อืม
ยังหยังว่า ต้องเกิดวันที่12บ่
พศ50
พ.ศ. 50เดี๋ยวงวดนี้สิถามแกเบิ่งแล้วก็สิลองเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับ
FC แอดไลน์มาได้โทรมาได้นะคะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ ครับผม
เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ขอให้โชคให้หมานร่ำรวยๆให้ได้เงินล้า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 นเงิน10
ต่องวดไว้เลยเนาะ
ล้านเด้
ครับถูกครับเอาต่องวดไว้เลยนะครับ
อค่ะสา
FC ครับงวดประจำวันที่1นะครับ1มิถุนายนนะครับผม 2567 นะครับ
เอางวดไว้เลย เอาค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
จ้า